ลูกพามาเลี้ยงสเต็ก Eat am are อ๋อ 189นี่แน่เลย 2 ชิ้นอ่ะ 9
น้ำเปล่า เอาอะไรอีกปะ แค่นี้ค่ะ
ไม่เอา
ค่ะ
ไก่ย่างสไปซี่ใช่ไหม ไก่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอ่ะ อันนี้อะไรมันบดเหรอ
ใช่
แล้วก็ อะไรนะ
หมูพริกไทยดำ
หมูพริกไทยดำ นี่นี่นี่ของคนนี้ของคนนี้ แค่นั้น
อุ้ย เลยป้ายอ่ะ
<laughs> เหมือนซอสเห็ดทรัฟเฟิลเปล่าเนี่ย เรื่องมันคืออะไรอ่ะ
ร้อนนะ
ฮะ
ร้อนนะควันเต็มเลย
ไม่ร้อน
ควันไก่
อุ่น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 อร่อยมาก
อร่อยปะ
หอมมาก
ลอง อ่ะ ลอง
ลองแบบว่าไม่ต้องจิ้มก่อนนะ โน้ยแข็งอ่ะ ไม่เหนียวเหรอ กรุบกรุบ ผมแม่ว่าเหนียวอ่ะ ถ้าคนกินไม่เยอะอะสั่งจานเดียวกิน2คนก็ได้ ของพี่เพนสเต็กพกลอยใช่ไหม พกลอยลูกบอกว่าหมูมันนุ่มแล้วก็ปลาย่างอยู่เหมือนปลานึ่งเลย แล้วลูกบอกส้มตำอร่อยก็เลยสั่งส้มตำ
ลอง
ลองชิมแล้วส้มตำอร่อยมาก ปลาก็ไม่คาว นุ่ม ชิ้นใหญ่มากนั่นแหละเขาถึงได้ขายดีมากเพราะมันถูก แล้วก็รสชาติดี เพราะจริงๆเขามีอะไรบ้างอะมี แม็กกี้เหรอ มีอะไรอีก
พริกไทยกับเกลือ
เมื่อกี้บีบมะนาวไป ส้มตำอย่างนัวเลยอะ ลูกกินนี่ส้มตำ
ขนมปังอะอร่อยไม่ยอมกิน ข้างนอกด้วย
ถ้าสั่งพอกลอยจะนุ่ม แต่ของลูกอะพริกไทยดำอะจะแบบกรึบกรึบ
เอามาให้สแกนแล้วยังไม่ได้เช็คเลย